เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมมีของใหม่มาให้ลองกันครับกับ โค้กส้ม มาดูกันครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง ของไม่ใหม่ก็ต้องลองกันเนาะ เริ่มจากบิด ฟังเสียง และดัง มันต้องแกรกนี้เนาะ สดๆเลย Cheers บอกไว้ก่อนนะครับว่าโค้กไม่ได้สปอนเซอร์ครับ ความอยากล้วนๆ มาดมกลิ่นก่อน กลิ่นส้มออกเหมือนแฟนต้านะครับ กลิ่นส้มแฟนต้าเลย มันคือกลิ่นน้ำส้มของแฟนต้าเลย อ่ะ เดี๋ยวลองกินดู มันไม่มีรสชาติส้มเลยอ่ะ มันมีแค่กลิ่น <laughs> อีกที ขออภัยในเสียงหมาเห่าด้วยนะครับ มันก็พอกินได้นะ แต่ มันไม่ถึงอ่ะ จะว่าส้มก็ไม่ใช่ จะว่าโค้กก็ไม่เชิง มันครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้รสอะไรสักอย่างเลย ถ้าใครอยากลองก็ลองดูนะครับ กับโค้กส้ม ก็แปลกใหม่ดี แต่ ไม่เอาดีกว่า ถ้าจะให้ซื้อกินอีกที ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย